สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่รายการพลังใจสดใหม่นะคะ เติมวันสวยๆด้วยกำลังใจนี่แหละค่ะ ดิฉันนะคะได้นำหนังสือ Pocket Book ของท่านอาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์นะคะ มาอ่านแล้วก็มาให้กำลังใจกันนะคะ แล้วคิดว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็จะชูใจและทำให้หลายๆคนได้รับกำลังใจนะคะ วันนี้มาถึง ตอนที่ EP นะคะ EP ที่ 9 แล้วนะคะ น่าสนใจทีเดียวเลยนะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ดิฉันเนี่ยต้องดื่มกาแฟไปด้วย เพราะว่ายังไม่ได้ดื่มกาแฟเลย ดื่มกาแฟไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาคุยรายละเอียดกันนะคะ คุณคะ คุณเคยได้ยินประโยคหนึ่งไหม ประโยคนี้น่าจะได้ยินกันนะคะ บ่อยๆนะคะ ประโยคที่ว่า ลืมตัวเอง ลืมตัวเองค่ะ คุณคิดยังไงกับคำนี้คะ ลืมตัวเองหรือเปล่า คิดยังไงเอ่ย คิดว่าสิ่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าได้ยินคำนี้ มีคนพูดคำนี้กับคุณ คุณจะรู้สึกแวบแรกเลย รู้สึกอย่างไรคะ ดิฉันได้กาแฟละ ง่ายมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆเลยนะคะ ปกตินะคะวลีที่ว่าลืมตัวเนี่ยมักจะเป็นคำที่มีความหมายในทางลบค่ะ <laughs> คุณเอ็กซ์คุณลืมตัวไปนะคะ ก็คงไม่ได้ชมนะคะ เขา อาจจะไม่เป็นการชมแน่นอนล่ะค่ะ ตั้งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นไว้เลยนะคะ เพราะว่าความหมายว่าขาด ความรู้สึกตัว ขาดความรู้สึกผิดชอบ ขาดความ ระลึกถึงฐานะเดิมของตนนะคะ คนที่มีลักษณะลืมตัวดังกล่าว มักจะเป็นที่รังเกียจเหยียดหยามของคนรอบข้างค่ะ นะคะ เพราะเข้าทำนองว่า วัวลืมตีน อันนี้ได้ยินบ่อยมากเลย โดยเฉพาะในบทละครใช่ไหมคะ แต่วลีที่ว่าลืมตัวเอง ฟังดีๆนะคะ ฟังดีๆค่ะ แต่วลีที่ว่าลืมตัวเองกลับ มีความหมายไปในเชิงบวกนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่วลีที่ว่าลืมตัวเองกลับมีความหมายไปในเชิงบวก เพราะหมายถึงการรู้จักลด ละ และไม่ติดกับตัวเอง หรือ รู้จักมองข้ามอัตตาของตัวเองไปนะคะ มองข้ามอีโก้นะคะมองข้ามความที่เราให้ความสำคัญกับตัวเองไปนะคะคนเราเมื่อไม่ยึดติดหรือกังวลเกี่ยวกับผลประโยชน์ค่ะหรือศักดิ์ศรีของตัวเองเกินไปก็จะไม่ทุกข์มากเลยนะคะไม่ทุกข์นะคะความทุกข์ลดลงแน่นอนนะคะคนชนิดนี้จะไม่ค่อยเสียกำลังใจง่ายๆค่ะกับปัญหาใดๆนะคะเพราะรู้จักปล่อยวางค่ะ ไม่รู้สึกเสียหน้าเสียเกียรติอะไร ถ้าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้หรือไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คนอื่นคาดหวัง คนชนิดนี้นะคะไม่ค่อยทำร้ายตัวเองค่ะ เขาแข็งแรงนะจิตใจก็เข้มแข็งนะคะไม่พลาดหวังในสิ่งที่ตนหรือคนรอบข้างคาดหวังหลายคนอยู่กับความคาดหวังของคนอื่นวันนี้จะมีคนกดไลค์ดิฉันสักกี่คนวันนี้จะมีคนเข้ามาชมว่าดิฉันสวยไหมวันนี้ ฉันจะมีงานหรือเปล่าฉันจะได้รับสิ่งที่ฉันให้ ใบเสนอราคาไปเขาจะตอบฉันไหมฉันจะเป็นที่รักของแฟนหรือเปล่าเป็นที่รักของพ่อแม่ไหมฉันจะเป็นที่รักของคุณครูหรือเปล่าเขาจะรักฉันไหมถ้าฉันทำแบบนี้แล้วเราก็จะคาดหวังไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าคนที่ เป็นคนที่ ไม่คิดถึงผลประโยชน์หรือว่าศักดิ์ศรีของตนเองเนี่ยเขาจะไม่พลาดหวังเมื่อไม่ได้รับ การตอบรับในเชิงบวกนะคะเขาจะ เป็นคนที่ เข้มแข็งจิตใจแข็งแรงนะคะแม้ไม่เป็นตามที่คนรอบข้างคาดหวังเขาคนชนิดนี้จะไม่มีการทำร้ายตัวเองเด็ดขาดคนชนิดนี้นะคะรู้จักจัดการกับปัญหาของตนเองค่ะ เขามีความเข้าใจและเขามีการจัดการกับตัวเองนะคะ โดยการนะคะวางปัญหาเหล่านั้นกับตนเองลง และก้าวออกไปช่วยแบก ปัญหาผู้อื่น มีประโยคนึงค่ะที่เขียนไว้ดีมาก นะคะ ประโยคนี้เขียนไว้ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการลืมปัญหาของตัวเองคือการ ช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่น เราต้องฟังคนอื่นบ้างนะคะ เราอย่าให้จุดสนใจของเราอยู่ที่ตัวเราเพียงผู้เดียว เราไม่ได้เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลนี้ หากเราไม่ได้ช่วยคนอื่นได้นะคะตามความกำลังไม่ใช่ว่าทุกเคสเราต้องช่วยนะคะแต่อย่างน้อยแค่เรานั่งลงแล้วก็ฟังนะคะแล้วฟังอย่างเข้าใจ แล้วบางครั้งไม่ต้องพูดอะไร เพราะว่าคนบางคนที่เขาพูดกับเรา เขาก็ไม่ได้คาดหวังให้เราต้องช่วยเขา เขาเพียงแต่อยากจะคุยกับใครสักคนที่สัตย์ซื่อเข้าใจและพร้อมจะตบไหล่แล้วบอกว่าฉันเข้าใจเธอมากๆ ฉันเข้าใจเธอนะ ฉันขออยู่เคียงข้างเธอนะ ฉันขอให้กำลังใจเธอนะ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้แน่นอน ฉันเชื่อ เพราะเธอเป็นคนที่เคยผ่านเรื่องอะไรมาได้เยอะ เรื่องแค่นี้เธอต้องผ่านได้แน่นอน ฉันขอให้กำลังใจเธอนะ และฉันเชื่อว่าเมื่อเธอใช้เวลาและใคร่ครวญกับมันดีๆ เธอจะต้องเจอทางออกแน่นอน นี่คือวิธีการช่วยที่ดีที่สุดเลยนะคะ ไม่ใช่ว่า ไปเห็นใครเขา ยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืนแล้วไปจ่ายแทนแบบนั้น อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ บางครั้งเนี่ยไม่ได้นะคะ เราต้องให้เขาเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบ เราต้อง บอกเขาถึงและเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ที่จะให้เขาได้มีโอกาสที่จะไม่ทำผิดซ้ำๆด้วยนะคะ ให้ข้อคิด ให้ความเข้าใจและดูท่าทีว่าเขายินดีจะฟังเราไหมถ้าเราจะบอก แต่ถ้าบางคนเนี่ยเขาแค่มาระบายและรู้สึกหงุดหงิดและรู้สึกมีความโมโห ไม่มองตัวเองไม่เจอ ไม่เห็นว่าเกิดอะไรและไม่ต้องการคำปรึกษา ไม่ให้เราเข้ามีส่วนเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะ ช่วยกันแบบนั้น เราก็ต้องมีอีกหนึ่งท่าทีที่ถูกต้องนะคะ คือเราต้องแค่ฟังแล้วก็เงียบดีกว่า ถ้าคุณเจอคนแบบนั้นนะ คนที่แบบหงุดหงิด คนที่แบบมองตัวเองถูกตลอด ไม่มองอะไรอ่ะ มันรู้สึกว่าเขาถูกทุกอย่างอย่างนี้ คุณต้องพยายามที่จะไม่ค่อยเข้าไป แล้วก็ให้คำปรึกษากับเขาก่อนนะคะ ให้ฟังเขานิ่งๆ แล้วก็ อาจจะต้องไม่พูดอะไรเยอะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่อยากฟัง แต่เขาอยากจะระบายอันนี้ ก็ต้องดูด้วยนะคะ แต่วิธีการต่างๆเหล่านี้เป็นวิธีการในการที่เราจะเสริมสร้างกันได้ค่ะ ตามการสังเกตและตามประสบการณ์จริงๆนะคะ เราจะต้องไม่ส่งเสริม ให้คนหนึ่งคนใดนะคะทำสิ่งที่ผิดพลาดซ้ำๆนะคะ แต่เราต้องเป็นยืนหยัดและเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ เมื่อวันหนึ่งเราได้มีโอกาสเราก็ช่วยแล้วก็แก้ไขร่วมกับปัญหาของคนอื่นๆ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมองปัญหาตัวเองเล็กลงไปได้นะคะ ที่จะ ให้เราเนี่ยช่วยกันนะคะ เพื่อคนอื่นจะได้รับการแก้ไขปัญหานี้ และมันก็จะเป็นอย่างที่ดีที่สุดสำหรับการแก้ปัญหาของเราด้วย โลกนี้นะคะ แปลกจริงๆนะคะ เรายิ่งเรานะคะ พยายามจะลืมปัญหาของเรา แต่ว่ามันกลับทำให้เรายิ่งจำปัญหานั้นได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ แต่ละปัญหาของเรา แต่ถ้าเรานะคะผิดพลาดแต่ถ้าเราจะจำอยู่กับปัญหาและหมกมุ่นอยู่กับปัญหาปัญหาของเราก็จะไม่ได้รับการแก้ไขแต่ถ้าเราละปัญหาของเราแล้วเราไปช่วยคนอื่นแก้ปัญหาของคนอื่นแล้วก็เรา นำสิ่งนี้ ทำมาสิ่งนี้ทำไปทำไปนะคะแปลกใจมากก็คือปัญหาของเราก็ได้รับการแก้ไขอย่างน่าประหลาดดังนั้นวันนี้นะคะถ้าคุณมีปัญหาหรือมีความทุกข์อย่าท้อใจอย่ามัวแต่จมปลักนะคะอยู่กับปัญหาของคุณ จงหันค่ะ หัน ไปมองคนรอบข้างของคุณ นะคะแต่ว่าคุณไม่ต้องไปด้วยส่วนตัวนะคะช่วงนี้ใช้แบบโซเชียลนะคะในการติดต่อเพราะช่วงนี้เราหยุดการแพร่ระบาดของโรคเชื้อโรคโควิดนะคะโควิด -19 เพราะฉะนั้น ให้กำลังใจผ่านช่องทางแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็ก้าวออกไปข้างหน้านะคะแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาที่รุมเร้า ชีวิตของเขาแล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อไม่เชื่อลองทำดูนะคะ มีพระวจนะของพระเจ้าค่ะทิ้งท้ายไว้นะคะเพื่อสนับสนุนเราอยู่ในพระธรรมคาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 2 จงช่วยรับภาระของกันและกันท่านจึงจะได้ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระคริสต์ และอีกข้อหนึ่งนะคะในพระธรรมโรมบทที่ 12 ค่ะข้อที่ 13 นะคะ จงเห็นอกเห็นใจช่วยธรรมิกชน เมื่อเขาขัดสนจงมีน้ำใจอัตยาศัยไมตรีนะคะความช่วยเหลือนั้นได้ทุกทางด้านกำลังใจ ด้านกำลังเป็นของนะคะหรือว่าด้านปัจจัยต่างๆที่เรามีเราแบ่งปันให้ยิ่งเฉพาะโดยเฉพาะช่วงนี้เลยนะคะช่วงที่ต้องแสดงความช่วยเหลือกันหลายๆอย่างนะคะตามตะลันตามของที่เรามีนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่เรามีเยอะๆออกไปให้ผู้อื่นเราไม่มีเงินแต่เราอาจจะให้กำลังใจ เราไม่มีของใช้เยอะๆเราก็อาจจะถามถ่ายทุกสุขเป็นยังไงบ้างเธอโอเคไหม อะไรอย่างนี้นะคะขอให้ทุกอย่างเหล่านี้นำมาซึ่งการช่วยเหลือและเราจะไม่ลืมตัวเองและลืมกันและกันนะคะขอบคุณสำหรับวันนี้ที่ติดตามค่ะหวังว่าวันนี้คุณและตัวพี่เอ็กเองก็จะได้รับกำลังใจเป็นพลังใจสดใหม่เติมวันสวยด้วยกำลังใจสู่กันและกันสวัสดีค่ะ กาแฟอร่อยค่ะ